ลื่นอีกแล้ว
กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งแล้วก็กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พาไปชม รถเหมือนเดิมครับ รถทำเงินครับไม่ได้รถโชว์โอ้สั่งยางมาใหม่เหรอ มาเส้นเดียวนะ ยางใหม่เหรอ ฮะ
ยางเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
ทำไมแค่เส้นเดียวอ่ะ นี่ครับ ทำเองนะคันเนี้ยดู แตนแตน ทำเองก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ปกติแล้วก็ขอแค่ขนอ้อยได้ก็โอเคแล้วแหละ ขนได้สักแปดเก้าตันสิบตันประมาณเนี้ย คันหลังก็หนักสุดๆเลยก็สิบห้าตันนั่นแหละ นี่ครับเกียร์สองลูกสองคันเลย ข้างหน้าก็จะมีใส่คอเวียงด้วยนะเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ย เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยของ เอ่อ ของครึ่งคูต้าเอาไป ติดมอเล่ข้างล่างเลยน่ะวินล่างอ่ะ นี่ครับ ดูครับ มันเป็นแนวทางได้ครับ มันเหมือนว่ามันจะมีกำลัง มันจะมีแรงเหวี่ยงกำลังส่งดีนะเนี่ย ใส่ตัวเนี้ยด้วย เออ ก็รอดูครับว่ามันจะแรงขนาดไหนครับ นี่มามาดูหน่อยฮะรถคีบคูโบต้าครับ ออกมาปีแรกเลย นิ่มๆเลย สูงนะคีบเนี่ยยก แขนสูงมากเลยอะ คีบสายสิบล้อรถพ่วงอะไรก็ได้นะ ได้หมดเลย ระบบเขาดีครับระบบ ระบบปั๊มระบบอะไรอะ นิ่มๆเลย นี่ติดตั้งแตรลมข้างบนแล้วด้วยครับ น่าจะเอาให้หมดครับนี่เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ ตัวนั้นก็สี่แถว ตัวนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดกอง น่าจะเอาให้หมดครับ ถ้าใส่ไม่หมดก็เดี๋ยวเจ้าของสวนนั่นแหละต้องเก็บ ของสวนก็ของเสียเจิดครับส่วนนี้ เราขึ้นรถอีแตนก็คีบประมาณนี้โอ้โหกำลังเหมาะเลยพอดีมากเลย ขี่รถพ่วงก็ไหวครับเนี่ย เครื่องคีบอ้อยโอ้โห นี่ไอ้ข้างถังข้างหลังนี่ใส่น้ำหนักทวงประมาณสี่ร้อยกิโลอ่ะ ผานจิต ก็น่าจะ น่าจะยังไม่ถึงสี่ร้อยกิโลหรือเปล่า แต่ส่วนมากของคูโบต้าจะมีแค่ผานหก น่าจะยังไม่ถึงอ่ะ ก็ต้องถ่วงให้มันได้หน้าได้หลังครับให้มันให้มันได้พอดีกันนะ เล็บคีบก็ใหญ่อยู่นะ โอ้โอ้โหเดี๋ยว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  ล้อหน้าเลย กดจนถึงล้อหน้าเลย ก็เสียวเหมือนกันนะเสียวเล็บหัก นี่ครับนี่รถทำเงินรถทำเงินครับไม่ได้รถโชว์ครับ ขึ้นไปก็จัดเรียงให้มันสวยงามครับก็สับด้วย จะได้ใส่เยอะๆหน่อย โอ้เขาไปต่อเล็บอีกนั่นแหละ ต่อเล็บอีกนิดหน่อย ลมแปลกๆอ่ะเหมือนฝนจะตก ตรงนี้เป็นภูเขานะเนี่ยเนี่ย ภูเขาอ่ะภูเขา เขาคอก ล้อมอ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 ้อมมานี่เลย ก็ มาชมประมาณนี้ครับมาชมรีวิว ดูบรรยากาศแล้วก็ การทำงาน ก็เดี๋ยวติดตามกันความแรงกันคลิปหน้าครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ อ๋อเดี๋ยวขยับรถเลยครับ เป็นไงเป็นไง แรงไหมอ่ะรถทำเงินอ่ะ ไปลงไหนเนาะลงนี้หรือเปล่า ถอยก่อน นางลำ เอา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 จะได้ลื่นโอ้ลื่นใบอ้อยครับ ดูครับแรงดีนะดูใส่คอเวียงลื่น ใส่ คอเวียงที่วินล่างอ่ะ มันลื่นใบอ้อยอ่ะ มันมืนมันมืน ลงนี้ไหม ไหน เอาลงนี้ ไม่ได้กินหรอก อึบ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  ลื่น มันลื่น ลื่น ลื่นมันลื่น ใช่ใช่มันลื่นน่ะ ขี่ล่องเลยไหมเข้าล่องนั้นเลย ดันช่วยหน่อยดันช่วยหน่อย โอ้ต้องขออภัยเลยครับว่าคันนี้เป็นเกียร์สองลูกไม่ใช่ครับเออคันนี้เกียร์ลูกเดียวครับ เป็นเกียร์ของ Mazda ครับเป็น Mazda Slow ครับ ลื่นอีกแล้ว อ่ะก็จอดตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวเก็บแถวนี้ให้หมดเลยครับ อันนี้ เหลืออีกไม่กี่กองแล้ว ก็หมดแล้ว อ่ะก็ เรียบร้อยครับ